สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกันวันจันทร์นะคะ วันนี้เป็นวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ไปเสียภาษีกันหรือยังคะทุกคนเขาเปิดแล้วนะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมแล้วนะคะทุกคน ยังไงอย่าลืมไปเสียภาษีนะคะ วันเองก็ยังไม่ได้เสียนะคะ ทุกคนก็รอใบอีกใบหนึ่งถึงจะได้ไปเสียภาษีนะอาจจะเป็นเดือนหน้านะทุกคนก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคทุกคนก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ คนที่รับชมคลิปวันเนาะพูดถึงการปรับค่าครองชีพในเรื่องประกันสังคมนะคะของ COLA ก็ตามนะคะ ตอนนี้นะคะที่เรารู้กันคือก็คือเขาเป็นการคำนวณในแบบที่เรียกว่า ซี พี ไอ ดับเบิลยู นะคะก็คืออถูกคำนวณโดยใช้ดัชนีราคาผู้บริโภคสำหรับรายได้ค่าจ้างในเมืองแล้วก็คนงานเกษียณนะคะเขาเรียกว่า ซี พี ไอ ดับเบิลยู นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดูกันนะคะว่าตอนนี้เนาะคูเปอร์เขามีการเสนอหรือต้องการมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะ ก็จะมีผู้ร่างกฎหมายในวอชิงตันนะคะ มีการเสนอนะคะทุกคนให้เปลี่ยนวิธีคำนวณการปรับค่าครองชีพนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาว่ายังไงบ้างเนาะก็คูเปอร์ <laughs> คูเปอร์ come say hi เหรอ baby โอ้ Can you stay till the end baby ฮะอยู่จนจบคลิปไหม หรือว่ามาแป๊บเดียว โอ้ thank you baby โอ้ thank you อืมโอเคค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าประกันสังคมในเรื่องประกันสังคมนะคะเขาบอกว่าที่วอชิงตันนะคะมีคนที่เสนอร่างกฎหมายตัวนี้นะคะ เกี่ยวกับการจะเปลี่ยนการคำนวณเนี่ยนะคะเขาบอกมี สอง วิธีนะคะที่เขามีการต้องการเปลี่ยนแปลงการปรับค่าครองชีพในการคำนวณนะคะ ประเด็นสำคัญก็คืออผู้เชี่ยวชาญบางคนนะคะ กังวลว่าสวัสดิการประกันสังคมนะคะ จะต่ำกว่าอัตราเงินเฟ้อแม้ว่าจะได้รับ COLA ในแต่ละปีก็ตามนะคะ คือขึ้นก็ตามนะคะ แต่ว่าเขากลัวว่าประกันสังคมที่ได้รับนะคะ มันจะต่ำกว่า โอ้โอ้ thank you to kiss a lot โอ้ยจูบจังเลยวันนี้ รักมากเหรอวันนี้อ๋อโอเคเก็บผู้ร่างกฎหมายในวอชิงตันนะคะ เสนอให้เปลี่ยนแปลงสูตร COLA นะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าผลประโยชน์เนี่ยจะทันกับราคาต่างๆที่มันสูงขึ้นนะคะ แล้วก็คนงานเกษียณอายุโดยเฉลี่ยอาจได้รับผลประโยชน์เพิ่มขึ้นนะทุกคน สองพันหกร้อยแปดสิบเก้า เหรียญถึง สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด เหรียญดอลลาร์ หาก COLA มีการคำนวณแตกต่างออกไปในทศวรรษที่ผ่านมานะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ <laughs> คูเปอร์คูเปอร์ Are you going? Are you coming?
ก็บอกผู้ร่างกฎหมายในวอชิงตัน <laughs> เสนอให้เปลี่ยนวิธีคำนวณการปรับค่าครองชีพนะคะ ของ ประกันสังคมนะคะเขาบอกว่าชาวอเมริกันนะคะที่เกษียณอายุจำนวนมากต้องต่อสู้กับราคาที่สูงขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา การสำรวจโดยสถาบันวิจัยสวัสดิการพนักงานพบว่า ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะของคนงานที่เกษียณอายุกังวลว่าพวกเขาจะต้องลดค่าใช้จ่ายลงอย่างมากเนื่องจากว่าอัตราเงินเฟ้อนะคะ โดยปกติแล้วนะคะราคาอุ๊ย เอาอันนี้มาให้ด้วยเหรอลูก <laughs> เขาบอกว่าโดยปกติแล้วนะคะราคาที่สูงขึ้นได้ดึงดูดความสนใจไปที่สิทธิประโยชน์ประกันสังคม ซึ่งมักจะเป็นรายได้ที่ใหญ่ที่สุดในการเกษียณอายุนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในขณะที่การชำระเงินประกันสังคมจะได้รับการปรับค่าครองชีพรายปีนะคะของ COLA นะคะเพื่อชดเชยอัตราเงินเฟ้อการปรับ เหล่านั้นจะถูกคำนวณโดยใช้ดัชนีราคาผู้บริโภคหรือผู้มีรายได้ค่าจ้างในเมืองแล้วก็คนงานเสมียนนะคะอย่างที่วันกล่าวไปนะคะเขาเรียก ซี พี ไอ ดับเบิลยู นะคะ ผู้เชี่ยวชาญบางคนนะคะมองว่านั่นเป็นปัญหา ซี พี ไอ ดับเบิลยู จะวัดการเปลี่ยนแปลงของราคาจากมุมมองของคนงานนะคะแต่คนทำงานที่กระตือรือร้นมักจะใช้จ่ายเงินแตกต่างจากคนเกษียณอายุแล้วก็ผู้รับประกันสังคมอื่นๆนะคะ ก็ด้วยเหตุผลนี้นะคะผู้เชี่ยวชาญจึงโต้แย้งว่า ซี พี ไอ ดับเบิลยู COLA นะคะจะมีการประเมินราคาที่เพิ่มขึ้นสำหรับผู้สูงอายุ ต่ำไปนะคะอย่างเช่นสวัสดิการประกันสังคม ไม่ได้เพิ่มขึ้นเร็วพอที่จะ ตามอัตราเงินเฟ้อได้นะคะผู้ร่างกฎหมายในวอชิงตันบางคนนะคะได้เสนอวิธีแก้ไขปัญหาเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะคะ ก็มาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะอันอันที่หนึ่งนะคะคำนวณ COLA ประกันสังคมโดยใช้ ซี พี ไอ อี นะคะ ดัชนีราคาผู้บริโภคสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ซี พี ไอ อี จะวัดการเปลี่ยนแปลงราคาจากมุมมอง ของบุคคลที่มีอายุ หกสิบสอง ปีขึ้นไปสำนักงานประกันสังคมนะคะประมาณการว่า แทนที่ ซี พี ไอ ดับเบิลยู ด้วย ซี พี ไอ อี นะคะจะทำให้ COLA นะทุกคนเพิ่มขึ้นโดยเฉลี่ย ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะร่างกฎหมายหลายฉบับที่เสนอการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวได้ถูกนำมาใช้ในสภาคองเกรสนะคะรวมถึงกฎหมายล่าสุด นะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีกฎหมายตัวไหนบ้างนะ ก็จะมีนะคะพระราชบัญญัติการขยายประกันสังคมนะคะก็นำโดยอันนี้ก็เท่าที่เรา รู้นะคะก็จะ มี ของเบอร์นีแซนเดอร์นะคะในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ เขาเรียกอะไร Social Security Expansion Act นะคะ อันนี้ก็ introduce โดย Senator Bernie Sanders นะคะ อันดับที่สองนะคะ คือเป็นพระราชบัญญัติการคุ้มครองแล้วก็รักษาประกันสังคมนะคะ เขาเรียกอะไร Protecting and Preserving Social Security Act นะคะ อันนี้ก็ introduce คือมีการนำเสนอโดยเมื่อมาซี่นะคะเฮโรโนนะคะ แล้วก็ตัวแทนเท็ดดัชนะคะ ในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ผู้เชี่ยวชาญนะคะ มีการแย้งว่า ซี พี ไอ อี นะคะ เป็นตัววัดอัตราเงินเฟ้อที่ดีกว่านะคะสำหรับโครงการประกันสังคมเนื่องจากว่า มากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้รับผลประโยชน์มีอายุ หกสิบสอง ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็ ซี พี ไอ อี เน้นย้ำหมวดการใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุมากที่สุดนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้ความสำคัญกับที่อยู่อาศัยและการดูแลรักษาทางการแพทย์มากขึ้น แล้วก็ให้ความสำคัญกับการขนส่งค่าเล่าเรียน แล้วก็อาหารแล้วก็เครื่องดื่มน้อยลงนะคะ อันนี้ถ้าจะเปรียบเทียบดูตารางนะคะทุกคน จะให้วันโชว์ให้ดูไหม <laughs> คือตารางนี้นะคะ เขาก็จะเปรียบเทียบให้ดูนะคะว่า ซี พี ไอ ดับเบิลยู COLA จริงกับ ซี พี ไอ อี COLA ตามทฤษฎีในช่วงทศวรรษที่ผ่านมานะคะ นอก ก็นอกจากนี้ยังแสดง COLA ทั้งหมดสำหรับแต่ละวิธีที่ที่เขาโชว์ออกมานะคะ ก็ตามตารางนี้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยววันโชว์ให้ดูนะคะ ประมาณนี้นะคะ เขาบอกว่าอย่างเช่นสิทธิประโยชน์ประกันสังคมจะสูงขึ้น หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในวันนี้หากมีการใช้ ซี พี ไอ อี ในการคำนวณ COLA ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมานะคะ เห็นเขาบอกว่า สามสิบสอง อย่างเช่น สามสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลบด้วย สามสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตารางข้างล่างนะคะ ในสถานการณ์ดังกล่าวนะ พนักงานที่เกษียณอายุโดยเฉลี่ยจะได้รับผลประโยชน์รวมเพิ่มเติมเนี่ย สองพันหกร้อยแปดสิบเก้า ดอลลาร์ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานะคะ วันก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าเขาคำนวณเอาอะไรแบบมาวัดนะคะ แต่เขาพูดถึง สอง วิธีนะคะ คือตอนนี้นะคะที่คำนวณเนี่ยก็คือเขาใช้ ซี พี ไอ ดับเบิลยู นะคะ แต่ว่าเขาต้องการจะเปลี่ยนเป็น ซี พี ไอ อี นะคะ ในครั้งต่อไปนะคะทุกคน เขาบอกว่า ซี พี ไอ อี นี้มันจะแม่นกว่า แล้วก็ให้สูงกว่า ซี พี ไอ ดับเบิลยู นะคะ อันที่สองนะคะ คำนวณ COLA โดยใช้ ซี พี ไอ อี แล้วก็ ซี พี ไอ ดับเบิลยู นะคะ ก็มาดูกันทุกคน วิธีแก้ปัญหาเชิงรุกมากขึ้นจากคำนวณ COLA โดยใช้การวัดอัตราเงินเฟ้อใดก็ตามที่สูงกว่า ซี พี ไอ ดับเบิลยู หรือ ซี พี ไอ อี นะคะในปีที่กำหนดนะคะ เอส เอส เอ กล่าวว่าวิธีการดังกล่าวจะเพิ่ม COLA โดยเฉลี่ย ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะทุกคนก็เยอะอยู่นะ กฎหมายล่าสุดนะเพียงฉบับเดียวที่เสนอการเปลี่ยนแปลงมีดังต่อไปนี้นะคะทุกคนก็จะเป็น <laughs> Social Security ยี่สิบหนึ่งร้อย Act นะคะ ก็คือพระราชบัญญัติประกันสังคมอ่า ยี่สิบเอ็ดร้อย นะคะทุกคนก็นำเสนอโดยอันนี้ก็คืออย่างที่วันลงคลิปไปบ่อยๆนะคะก็คืออันนี้จะเป็นนำเสนอโดยตัวแทนจอห์นไลสันนะคะแล้วก็ริชาร์ด บลูเมนทัลนะคะที่ในเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วนะคะปี สองพันยี่สิบสาม ที่วันลงคลิปไปนะคะเขาก็มีการเสนอร่างกฎหมายตัวนี้เกี่ยวกับประกันสังคมนะคะ ก็มีการ คำนวณนะคะอันนี้ตารางนี้เขาก็มีการเปรียบเทียบให้ดูนะทุกคน อ่าอย่างเช่นในปี สองพัน สิบห้า นะคะ ซี พี ไอ ดับเบิลยู เนี่ยคำนวณได้อยู่ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วน ซี พี ไอ อี เนี่ย COLA เนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ นะคะได้คือขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะคะ เอาง่ายก็คือเขาบอกว่า ซี พี ไอ อี เนี่ยจะแม่นกว่าแล้วก็จะให้สูงกว่านะคะ ก็ประมาณนี้ทุกคน โดยปกติแล้วเขาบอกการคำนวณ COLA โดยใช้การวัดอัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้นนะคะ ซี พี ไอ ดับเบิลยู หรือ ซี พี ไอ อี เนี่ยส่งผลให้ได้รับผลประโยชน์เพิ่ม เพิ่มขึ้นมากที่สุดนะคะการชำระเงินจะสูงขึ้นประมาณ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในปัจจุบันนะหากใช้วิธีดังกล่าวในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาแทนที่จะเป็นวิธี ซี พี ไอ ดับเบิลยู ที่กำหนดโดยกฎหมายปัจจุบันนะคะในสถานการณ์ดังกล่าวนะคะพนักงานที่เกษียณอายุโดยเฉลี่ยจะได้รับเงินสวัสดิการประกันสังคมเพิ่ม จำนวนเป็น สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ดอลลาร์ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะใช่ไหมแต่เขาพูดประมาณนี้นะคะ ก็ผู้ได้รับผลประโยชน์ประกันสังคมไม่ควรคาดหวังการเปลี่ยนแปลงของ COLA ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ สูตร COLA นะคะทุกคนประกันสังคมไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงได้ในเร็วๆนี้นะคะ อ่า ใช่ผู้ร่างกฎหมายเขาบอกว่าในวอชิงตันได้เสนอการเปลี่ยนแปลงมากมายนะคะอย่างที่วันเคยลงข่าวลงข่าวลงคลิปไปบ่อยๆนะคะว่ามีคนเสนอร่างกฎหมายเกี่ยวกับประกันสังคมค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็มันยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงออกมาอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เขาพยายามเสนอร่างกฎหมายตัวนี้เข้าไปเพื่อจะมีการปรับเปลี่ยนในการคำนวณนะคะเพื่อจะให้ผู้ เกษียณอายุได้รับผลประโยชน์ที่เพิ่มและสูงมากขึ้นนะคะเพราะว่าอัตราเงินเฟ้ออะไรประมาณนี้ราคาทุกอย่างมันค่อนข้างจะสูงขึ้นเขาพยายามจะเปลี่ยนแปลงตรงนี้เพื่อให้ผู้ได้รับผลประโยชน์หลังเกษียณอายุนะคะในวัยเกษียณได้รับ เงินสูงขึ้น balance กับภาวะเงินเฟ้ออะไรประมาณนี้นะคะก็ สูตร COLA ประกันสังคมไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงได้ในเร็วๆนี้เขาบอกนะคะใช่ผู้ร่างกฎหมายในวอชิงตันได้เสนอเปลี่ยนแปลงมากมายนะคะแต่โครงการประกันสังคมกำลังเผชิญกับปัญหาทางการเงินที่ร้ายแรงนะคะทุกคนก็อย่างที่เราทราบๆกันนะคะ กองทุนประกันสังคมผู้สูงอายุนะคะผู้รอดชีวิตและผู้ทุพพลภาพนะคะซึ่งเป็นแหล่งที่มาของสิทธิประโยชน์ประกันสังคมสำหรับพนักงานเกษียณอายุนะคะคู่สมรสผู้รอดชีวิตแล้วก็คนงานพิการอาจหมดลงภายในทศวรรษหน้านะคะหากเป็นเช่นนั้นนะทุกคนการลดผลประโยชน์เนี่ยอย่างน้อยเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะจะมีผลโดยอัตโนมัติการเปลี่ยนแปลงใดๆที่เพิ่ม COLA ก็จะมีแต่จะทำให้ปัญหามันแย่ลงนะคะแล้วก็เร่งเวลาให้กองทุนหมดลง ออย่างที่ทุกคนเข้าใจนะคะว่า เงินไม่หมดนะคะแต่ว่า ในเว็บไซต์เขาก็พูดอยู่แล้วนะว่าเงินจะหมดหมดเมื่อไหร่แต่ว่าเราก็ลองเข้าไปอ่านดูนะคะในเว็บไซต์ของประกันสังคมนะทุกคนเขาไม่ได้เป็นความลับอะไรนะคะเขาบอก อ่าเงินจะหมดนี่หมายถึงว่า หมดจริงๆมันก็คงไม่หมดนะทุกคนแต่ผลประโยชน์นะมันจะลดลงกี่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้นะคะบางช่วงก็มีข่าวมาลดประมาณยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะเขาก็พยายามจะร่างกฎหมายเพื่อจะ ไม่ให้อันนี้เกิดขึ้นนะทุกคน แล้วก็นั่นไม่ได้หมายความว่าสูตรประกันสังคม COLA จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงนะทุกคนแต่ฝ่ายนิติบัญญัติ เกือบจะจัด จะจัดการกับปัญหาเร่งด่วนที่สุดก่อนอย่างแน่นอนนะคะถ้าเกิดอะไรขึ้นนะคะการล้มละลายของกองทุนเนี่ยที่ของประกันสังคมนะคะที่เป็นไปได้นั้นเป็นปัญหาเร่งด่วนมากกว่า อย่างอื่นนะคะโดยไม่ต้องสงสัยคือเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะทุกคนผู้ที่ทำหน้าที่ตรงนี้นะคะเขาก็มีการ ร่างกฎหมายแล้วก็เสนอเสนอเข้าไปเขาก็คงจะเลือกเอาอันไหนมันจะ ดีที่สุดสำหรับ กองทุนประกันสังคมอันนี้นะคะที่เขาบอกว่ามีข่าวว่าเงินจะหมดอะไรประมาณนี้นะคะลองเข้าไปอ่านดูนะทุกคนมันไม่ใช่ความลับนะถ้าใครสนใจก็ เข้าไปอ่านได้นะทุกคน เนาะ วันนี้ก็มาในเรื่องของประกันสังคมนะคะทุกคนยังไง ก็รอฟังข่าวแล้วกันนะคะอย่างที่บอกนะคะเขาบอกว่าไม่ต้องคาดหวังมันจะเปลี่ยนแปลงในเร็วๆนี้นะคะแต่ว่าวันใดวันหนึ่งเขาบอกว่า อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในการเปลี่ยนแปลงสูตรคำนวณ การเปลี่ยนแปลง อาจจะเกิดขึ้นนะคะ อาจจะไม่ใช่ปีนี้อาจจะเป็นปีต่อไปนะคะทุกคน article นี้วันก็เอามาฝากทุกคนนะคะก็โว้สิบห้านาทีเลยโอเคทุกคนคลิปนี้วันขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกไลค์เลยนะคะยังไงขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ โอ้คูเปอร์มาตอนจบพอดีเลยลูก thank you so much วันนี้ได้ โอ้อีกแล้ว โอ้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 อืมอืมอืมได้จุ๊บอีกแล้ววันนี้ โอ้ <laughs> วันนี้ได้กูเปิดจุ๊บเยอะมากเลย ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะอ้าวมาอีกแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายคุปเข้ามาเข้ามาหล่อไหมคะอืมรักมากคนนี้